สวัสดีครับ
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับนักพูดปากหมา
พ่อแม่พี่น้อง ชาวบ้านทุกคน วันนี้มาเล่าเรื่องถึง เมื่อเราเจอ วิกฤตการณ์ ที่ไม่ทราบล่วงหน้าหรือไม่รู้ล่วงหน้าสมควร ช่วยเหลือตัวเองอย่างไรหรือวางแผนชีวิตไว้ล่วงหน้าอย่างไร เป็นบทเรียนสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกคน สำหรับ โควิด-19 เป็นมหันตภัยครั้งแรกของ เมืองไทยก็ว่าได้หรือพวกเราคนจังหวัดภูเก็ตที่มีผลกระทบต่อการงานการเงินการใช้จ่ายและการประกอบชีวิตประจำวัน นี่เป็นสิ่งที่ต้องเตือนใจพ่อแม่พี่น้องว่าต่อไปนี้เป็นบทเรียนให้พ่อแม่พี่น้องต่อไปนี้หรือต่อไปข้างหน้าสมควร วางแผนชีวิตอย่างไรเมื่อเราไม่มีอะไรบอกล่วงหน้าว่าจะเกิดเหตุการณ์อย่างไร เหมือน โควิด-19 นี่ที่มาทำให้ประเทศชาติเรามีปัญหาและประชาชนพ่อแม่พี่น้องเดือดร้อน หนึ่งที่ทำให้เห็นในครั้งนี้คือ เงิน สมควรเก็บไว้ในยามฉุกเฉินประมาณกี่เดือนอย่างต่ำนะครับเป็นบทเรียน หนึ่งอีกหนึ่งเรื่อง สอง สักวันหนึ่งเมื่อเราทำงานอยู่แล้ว ก็มี คำสั่งไส้ฝ่าฟาดว่า เลิกจ้างเราสมควรทำตัวอย่างไร และดำเนินชีวิตอย่างไร ในกรณีนั้นถ้าวันนั้นมาถึง พ่อแม่พี่น้อง ที่เคารพรัก 3เราต้องปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตอย่างไร ให้มันผ่านไปได้โดยไม่ต้อง นึกถึงการช่วยเหลือการเยียวยาของรัฐบาลก่อน คือต้องช่วยเหลือตัวเองก่อนสมควรทำอย่างไรนะครับ บทเรียนครั้งนี้ก็ได้สอนให้เห็นเลยว่าทุกครอบครัวทุกแห่งหนที่ประสบภัยครั้งนี้จะมี ข้อสอนและ ข้อเตือนใจสำหรับครอบครัวนั้นว่า สมควรทำอย่างไรสมควร วางแผนอนาคตอย่างไร เมื่อวันหนึ่งวันใดเหตุการณ์ที่ไม่ได้คาดหวังเหตุการณ์ที่ไม่ได้แจ้งล่วงหน้าจะมาถึง เราสมควรใช้ชีวิตอย่างไรนะครับ EP 1ครับ วิกฤตการณ์หรือเหตุการณ์ที่เราไม่เคยพบ สมควร วางแผนชีวิตอย่างไร ขอบคุณครับโปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ EP ต่อไป นักพูดปากมาชื่อนี้เจ้าได้แต่ใดมา ขอบคุณครับ